เห็นไหมเขาปล่อยยังไงอ่ะเขาค่อยๆดันไป ดันไป อ่ะเจ็ดวางเจ็ดวางเลยเจ็ดวางอย่างงี้อ่ะวางไป ไปแล้วซิ่ง โอ้ซิ่งมากครับของเจ็ดไปนู่นเลยครับ โอ้ไปเลย โอ้ยเดี๋ยวไม่ผมลูกเดี๋ยวไม่ผม อ่ะเดี๋ยวทำ วางเดี๋ยววาง เอาวางเลย ค่ะ อาหารไปแล้ว
ไปแล้วก็ติดกันจ้า
เดี๋ยวป้าดันให้หนีหนี
ด้านในหนูด้าน มาทหาร มาเห็นรถทหารไหมพอดีเป๊ะแบบไม่หย่อนได้จะเป็ดอ่ะ
ไปแล้วของเด็กก็ไปแล้ว
ป้าเห็นทหารแล้วทหารไม่หย่อนเอาติด
เดี๋ยวรอคนอื่นมาก่อน ระวังโดนไฟระวังโดนไฟเดี๋ยวมันก็ไปเองลูก
ลงไปลงไปลงไป ก่อน ลงไป ป้านี่มันติดอ่ะ
ไปไปไป
ป้าเราเหาะป้าต้องห้องเรื่อง รถทหารไปได้
เดี๋ยวระวังไฟ
ไม่ลมด้วย
ดันไปดันไป ไปแล้วของเด๋จะไปแล้วอีกนิดนึง ของเด๋จะไปแล้วไปแล้วของเด๋ไปแล้วลงไปพร้อมกันหมดเลยนู่น โอเคไปแล้วลูกให้คนอื่นเขาลอยบ้าง โอเคอะ